โอ้ไดโนเสาร์จะกินไข่เหรอไทรเซราทอปส์เสียงโคตรดังเลยทุกคนเออไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาแล้วพวกเจ้าจะมาทำลายรังของข้าได้ไหมกัดหนีแล้วข้าหนีไปก่อนแล้วกันไทยก็หนีไปก่อนแล้วกันหนีไปนู่นแล้วไปเลยไดโนเสาร์คอยาวหนีไปแล้วโอเคไปกันเลยนี่ไข่ของเจ้าหรือเปล่านี่ลูกมันตามไปนี่เดี๋ยวข้าจะให้เจ้าช้างไปด้วยช้างไล่ไปแล้วเข้าป่าไปแล้วทุกคนโอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย